ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับช่วงเช้าๆ จังซี่ครับ ท้องฟ้าก็กำลังสดใสนะครับ มื้อนี้อากาศดีครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดนะครับเนาะ ที่กำลังรอคอยนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ จากบ่าวแหลมกะมาพี่น้อง มาเบิ่งมารับชมกันครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ เป็นมื้อที่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม จะได้เฮกันแล้วเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดเนาะครับเนาะ ที่ยังบ่ทันได้มีตัวเลข บ่ทันได้มีแนวทางเนาะครับ ของเลขลาวพัฒนา พี่น้องก็อย่าลืมพลาดคลิปจากบ่าวแหลมเด้อครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกันครับผม พี่น้องจะได้รู้เนาะครับเนาะว่าตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักครับผม มีทิศทางไปในทางใดพี่น้องครับผม ฝากเอาไว้พี่น้องครับ สำหรับหลายๆ สำนักนะครับเนาะ ครับ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ครับ ไปเทียบเคียงกันเบิ่งเนาะพี่น้องครับผม หลายงวดพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็เกิดจากการเทียบเคียงนะครับเนาะ ครับ เข้าเต็มๆ เลยพี่น้อง มีหลายสำนักมีครับตัวเลขที่เหมือนกันเนาะพี่น้องครับ เต็มๆ เลยครับ บ่าวแหลมก็พยายามครับผมหาวิธีการครับ เพื่อให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ได้หาตัวที่มันปังๆ ครับ ให้มันถูกเนาะพี่น้องครับ ครับผม สำหรับงวดนี้ก็มาพี่น้องมาติดตามรับชมกันเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับผม ครับ วันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 888573 ครับผม เลขล่างออก 85 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดโชคหมาน บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่นำน้องทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับท่านที่ยังบ่ทันได้มีตัวเลข บ่ทันได้มีโชคเนาะพี่น้อง ครับ หลายงวดแล้วก็บ่มี มาพี่น้องมาเบิ่งกันครับ สำหรับงวดนี้บ่าวแหลมสิพาพี่น้องกลับมาติดตามครับผม ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของปู่สมหวังครับพี่น้อง ฟังแต่ชื่อกะให้แฮงแล้วล่ะครับผม ครับ สมหวังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับเลขติดเลขเคียงครับ กะมี 3 มี 7 เนาะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับสายรูดงวดนี้กะหลุดไปเนาะครับเนาะ จับคู่กะหลุดไปครับพี่น้อง มาเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางครับผม งวดที่จะถึงนี้ มาพี่น้องมาติดตามเบิ่งกันเลย ครับ ตัวเลขแนวทางนะพี่น้องเนาะ ครับ บ่าวแหลมขออนุญาตครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ของวันจันทร์ โอ้ พี่น้อง บ่าวแหลมแล้วมาเขียนหลายแท้ครับผม วันจันทร์ 22 เดือนพฤษภาคม 2566 ครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขลาว ลาวพัฒนาครับผม ปู่สมหวัง มาพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ครับผม ไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนเลยครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ให้มา 3 กับ 4 ครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขนะครับเนาะ ครับสำหรับเลขวิ่งครับ ปู่เด่นให้ที่ 3 นะพี่น้อง สายวิ่งสายรูดกะเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขจับคู่กันครับ ครับเลขจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมาเบิ่งเลขติดกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เลขติดบนล่าง 3 4 5 6 7 8 9 3 4 5 6 7 8 9 เกือบเบิดทุกตัวเนาะพี่น้อง ครับ ขาดไป 3 ตัว ครับผม ครับมาเบิ่งครับพี่น้องสำหรับเลขจับคู่เนาะครับเนาะ คู่แรกครับผม 3 4 3 5 3 6 9 6 3 7 3 8 ครับพี่น้อง ครับมีเลขกันเลขเบิ้ลตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็คือ 33 ครับพี่น้อง ครับสำหรับเลข 3 ตัวครับผมก็มี 0 3 4 4 3 7ครับพี่น้องครับเบิ่งมีเลข4ตัวนำพี่น้อง 7 0 3 4 4 4 3 7ครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะบ่าวแหลมขออนุญาตครับผมทวนอีกรอบครับผมครับวันจันทร์ที่22พฤษภาคม2566ลาวพัฒนาปู่สมหวังนะครับเนาะบนล่างวิ่งรูด3กับ4ครับผมติดครับเลขติดบนล่างครับพี่น้องมี3 4 5 6 7 8 9นะครับเนาะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นของปูไปเบิ่งกันก่อนเลยครับผมครับคู่แรกเลยครับปูเน้นให้3 4เนาะพี่น้องเนาะครับผมครับสำหรับตัวรองลงมาก็มี35ครับผม36ครับผม96ครับผม เลข37นี่ปูสีเน้นอยู่ครับพี่น้องเป็นตัวเน้นตัวรองลงมาอีกนะครับเนาะครับผมแล้วก็38ครับผมครับ33ครับผมครับพี่น้องสำหรับเลข3ตัวนะครับเนาะ ปูบ่ได้เน้นเป็นพิเศษครับผมก็ฝากพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งพร้อมกับตัวเลขแนวทางของเลข4ตัวครับผมครับบ่าวแหลมขอประทานอภัยเมื่อกี้ลืมเบิ่งหน้ากล้องครับผมเลขพันว่าเลื่อนขึ้นมานำ <laughs> ขอประทานอภัยหลายๆพี่น้องครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะที่ปูเน้นมาอีกก็คือ37นะพี่น้องครับผมครับเลข3ตัวก็มี034ครับ437 7034นะพี่น้อง4437ครับผมครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางนะครับเนาะของปู่สมหวังครับฝากพี่น้อง FC ทุกคนครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้เนาะพี่น้องครับผมครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดนะครับคลิปหรือตัวเลขแนวทางดีๆครับผมครับ พี่น้องครับสำหรับพี่น้อง ที่กำลังมองหากำลัง เสาะแสวงหาตัวเลขหาแนวทางเนาะพี่น้องก็อย่าลืมครับผมเข้ามาเบิงเข้ามารับชมในช่องของบ่าวแหลม พารวย Channel ครับผมครับสำหรับช่องทางครับผมกะมาทาง YouTube เนาะพี่น้องครับผม ครับมีหลายท่านครับผม ถามบ่าวแหลมว่าหาบ่เจอครับพี่น้องครับเพิ่นไปค้นหาใน Facebook ครับผมครับฝากบ่าวแหลมก็ฝากพี่น้องครับไปค้นหาครับผมทางช่องทางของ YouTube เด้อครับพี่น้องครับผมครับจังคอยสิพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะครับผมพิมพ์ขึ้นมาว่าบ่าวแหลมพารวย Channel ครับผมครับพี่น้องจะเห็นครับผมเลื่อนหาเบื้องก่อนครับพี่น้องเบื้องหัวข้อครับเป็นของบ่าวแหลมคอยกดเข้าไปในหัวข้อครับแล้วก็กดวิดีโอทั้งหมดครับพี่น้องจะเห็นหมดเลยครับผมสามารถเลือกหาได้ครับงวดที่ผ่านมาบ่าวแหลมสอบถามพี่น้อง FC เนาะครับเนาะว่า โชคหมานกันบ้างหรือเปล่าเนาะครับเนาะครับพี่น้องบอกว่าอุ้ยหาบ่เจอครับผมบ่าวแหลมก็เลยครับ ขออนุญาตครับผมพี่น้อง FC เลยเนาะครับเนาะแนะนำผ่านครับผมทางคลิปวิดีโอครับผมไปเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า อาจจะมีหลายท่านเนาะพี่น้องครับเพราะว่า ยุคสมัยของโทรศัพท์ครับผม สำหรับท่านที่มีอายุครับผม เหมือนบ่าวแหลมเนาะพี่น้องครับ ขึ้นมาครับผม คนยุคเก่าๆ เพิ่นว่าครับผม เฮาจะบ่ได้คุ้นเคยหรือว่าคุ้นชินกับโทรศัพท์เนาะครับเนาะ เกิดมาแต่ก่อนบ่มีโทรศัพท์แบบนี้ครับพี่น้องครับ มาเริ่มเห็นเริ่มมีก็จะเป็นแบบปุ่มกดครับพี่น้อง ค่อยพัฒนามาเรื่อยๆ ครับ บ่เหมือนเด็กสมัยใหม่ครับ เด็กน้อยทุกมื้อนี้ครับ สิรุ่นใดยี่ห้อใดพี่น้องครับ ลองเอาเด้เขาเล่นเบิ่ง เขาเฮ็ดเป็นครับ เพราะว่าเป็นยุคเป็นสมัยของเขาเนาะพี่น้องเนาะครับ สำหรับคนยุคเก่าๆ คือจั่งไทเฮาก็ต้องฝึกกัน หัดกันพอสมควรเนาะพี่น้อง ค่อยจะเฮ็ดเป็นครับ ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ในงวดนี้ครับพี่น้องก็อย่าลืมครับผมครับ บ่าวแหลมขออนุญาตฝากพี่ฝากน้องอีกนิดหนึ่งนะครับเนาะ ด้วยความห่วงใยจากบ่าวแหลมครับพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับพี่น้อง การเบิ่งคลิปวิดีโอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ เพราะว่าครับตัวเลขแนวทางเฮาเบิ่งครับเป็นแนวทางเป็นตัวเลขมันก็จะเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะครับ แต่ถ้าเฮาเบิ่งแบบขาดสติครับ พี่น้องเบิ่งแบบบ่ได้พิจารณาครับ มันกะเฮ็ดให้เฮาครับผม เสียเงินเสียทองได้เนาะพี่น้องครับ ให้มันเป็นแค่การเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับพี่น้องครับ บางครั้งกะมันเป็นของที่คนอีสานของเฮานี่จะมีมากันแต่เก่าแต่เดิมเนาะพี่น้องครับ ก็อย่าลืมว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับ ผู้เสี่ยงมีความสุขก็มีได้พี่น้องครับ เดินไปพ้อกันก็บอกว่าเลขออกตัวใดน้องวดนี้ครับ มาเฮามาทายกันครับพี่น้องครับ เลขออกตัวนั้นตัวนี้ครับผม ออกมากะครับ มีความสุขเฮฮาเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับท่านที่ครับผมกำลังมองหามองตัวเลขแนวทางก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ สำหรับท่านที่บ่ทันได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ บ่าวแหลมก็ฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวแหลมครับผม ครับ ที่สำคัญเนาะครับเนาะ พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ตัวเลขแนวทางเนาะครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม โชคหมานในวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของปู่สมหวังครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องครับผม ให้พี่น้อง FC ของบ่าวแหลมโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ มันๆ ครับผม 2 ทุ่มครึ่งของมื้อนี้เนาะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม